สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม บรรยากาศค่ำๆครับ สี่โมง กว่าๆนี่ครับผม ที่บ้านน้องครับ ดูมุมย่อส่วนลงบ้างครับผม ช่วงนี้เขาล่างบ้านโอ้เสียงกบเสียงปลาพี่น้องเอ้ย จอมแจมจอมแจม ส่วนครับกบเขียดเยอะครับ เขาเริ่มออกรวงแล้วครับนี่วันนี้วันที่ประมาณสิบ สิบห้าเนาะอีกสิบห้าวันผมว่าเขาก็น่าสิ ออกห่วงกันหมดแล้วครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สิมาช่วงกฐินน่าเห็นบรรยากาศแถวนี้ครับ ขาวโพลนครับ เพราะว่าเขาจะออกห่วงหมดแล้วครับ ด้านหลังบ้านน้องค่อนข้างจะสวยมากครับ นี่ครับท้องฟ้าก็สวยงามครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยครับผม ชาวบ้านแถวๆนี้ก็เริ่มจุดประทัดจุดอะไรแล้วครับ โอ้เสียงปลาเยอะมากครับนี่จอมแจมจอมแจมครับ ปลาตรงนี้เยอะมากครับ บรรยากาศดีๆครับ ช่วงนี้ก็จะมีแต่ช่าง กระเบื้องเข้าครับวันนี้ สร้างบัวน่าจะไปรีดบัวครับเพิ่มครับ ไปหลอกบัวเพิ่มครับ หัวเสานี่ครับ บรรยากาศ บ้านเราก็เงียบๆครับวันนี้ครับ ช่วงเงียบๆครับทีมงานรถตู้น่าจะไปแสดงที่ไหนครับสีมหาโพธิ์ครับสีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์จากสีมหาอิหยังกับโพธิ์นะครับน้องมีว่ากับพ่อเอกอยู่สีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์สีมหา อิหยังสีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์ปราจีนหรือเปล่าครับทางอำเภอนี่ผมว่าน่าจะใช่นะครับ มันเป็นสีมหาโพธิ์คือโรงพยาบาลนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านนอกบ้านครับวันนี้ คอกแพะครับก็เดี๋ยวก็ยื้อรื้อกันออกแล้วครับ ส่วนตรงนี้ครับคอก หมาน้อยครับหมาน้อยก็ แฟนคลับเพิ่นเอาไปแล้วครับ แฟนคลับที่เพิ่นจองไว้ครับมันก็เอาไปน่าจะหมดแล้วครับเหลือแต่คอกครับอยู่ด้านนอกนี่แหละครับ นี่ครับ บ้านเราก็ยังสวยงามคือเก่าครับ วนมาหน้าบ้านครับผม บรรยากาศดีๆครับช่วงนี้ครับปลายฝนต้นหนาวครับ พระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยครับผม ใกล้สิตกดินแล้วครับหน้าหนาวพระอาทิตย์ตกดินไวครับ บริเวณนี้ครับเดี๋ยวต้องปรับอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าไม่หน่อยแล้วจะปลูกต้นไม้ครับ เราอยากจัดสวนแล้วก็ปลูกต้นไม้สวยๆครับ แต่จัดสวนปลูกต้นไม้ก็ต้องมีคนดูแลอย่างดีนะครับทั้งตัดหญ้าอย่างบ้านผมก็ต้องจ้างเขาตัดหญ้าครับ วนน้ำเองพะงาพะเงยครับตรงนาหอนปีวังหัน เกือบตายต้นไม้เกือบตายแล้วตายเนี่ยว่าตายเนี่ยคือกันครับ ต้นไม้มีต้นไม้ก็ดูแลรักษายากอีกแบบหนึ่งครับ มีช่างกระเบื้องครับมันนี่เข้ามา ไปดูว่าช่างทำอะไรได้บ้างครับ ในห้องนี้ครับ ปูกระเบื้องพื้นแล้ว หลายวันแล้วครับ กระเบื้องห้องน้ำเริ่ม ปูได้นิดหน่อยครับ ปูได้ยังไม่เยอะครับ งามครับถ้างามก็ ตบมือสายนะครับแต่ผมเป็นคนเลือกกระเบื้องครับ พยายามเลือกที่มันทำความสะอาดง่ายๆครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นจังไดครับ เป็นเอามาขวางไว้ครับไม่ให้เข้านะเพราะว่ากระเบื้องเพิ่งปูเสร็จครับยังไม่แห้งครับ ถ้ามีไผไปเผลอเหยียบครับก็ มีปัญหาขึ้นมาทันทีเลยครับงานนี้ ในวันนี้ออกห้องนี้จะออกโทนสีน้ำตาลครับ ห้องนู้นจะออกโทนเทานะครับแพทเทิร์นจะต่างกันครับ ผมพยายามเลือกให้มันต่างกันไว้ครับจะได้ไม่เบื่อไม่จำเจครับ พี่น้องสนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ หรือทักมาใน เฟซบุ๊ก ได้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ มีธุระปะปังจะซื้อบัตรซื้อตั๋วร่วมทำบุญก็ทักผมได้ครับ Facebook กับศรีสะเกษสร้างบ้านครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 นี่แหละครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ได้เลยครับ บรรยากาศรอบรอบบ้านครับวันนี้ งานกระเบื้องจะเป็นหลักครับช่วงนี้ กระเบื้องสองห้องนี่ครับ ปูไปแล้วครับพื้นครับพอพอพอไปเม เอฟ ซี ครับมาช่วงกฐินนี่ครับ มาพักได้เลยครับนี่ครับ มาพักได้เลยครับ พื้นปูให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทาสีรองพื้นเลยลงสีจริงไว้ให้ก็สบายแล้วครับ ในห้องน้ำอย่างที่บอกครับ ลายประมาณนี้ครับ ทำความสะอาดง่ายๆครับดูแลง่ายๆครับเพราะว่าส่วนใหญ่ซื้อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาอยู่ครับ หรือว่าจะมีคน แม่บ้านครับเพิ่นอาจจะเข้ามาอยู่ก็ได้ครับก็จะให้ดูแลง่ายๆครับ สองผนังนี้ครับ สวยงามประการใดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผม ไปห้องน้ำนะครับ สร้างเพื่อเตรียมตัว ออกเดินทางกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าเกือบห้าโมงครับ คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับมาเบิ่งช่องเฮาครับถ่ายเอ่อดูบ้านน้องหวิงให้เบิ่งครับ จากนั้นก็ขอบพระคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่งให้นะครับ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาดูคลิปของเราครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ